วันนี้พา พาซ่ากับ กรุงเทพสกลนครเจ็ดร้อยโล ครั้งแรกเดินสายสายไกลครับผม อืม เออเต็มเลย ยอดครับ อันนี้อยู่ก่อนถึงเมืองพลแล้วครับผม เมืองพลขอนแก่นครับ ออกจากบ้านสามทุ่มเอ้ยบ่ายสามครับผม ออกจากบางแคบ่ายสาม จะเดินทางต่อแล้วครับผมจอดพักแป๊บหนึ่งครับผม โอ้ น้ำมันเต็มถังครับถึงนี่ เส้นทางยาวไปครับผม ก่อนถึงผู้กาฬสินธุ์ครับผม เส้นทางไป สมเด็จครับผม จังหวัดกาฬสินธุ์ ชมบรรยากาศข้างทางดึกๆดื่นๆครับผม ตีหนึ่งครับ ตีหนึ่งครับบรรยากาศ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผมอำเภอสมเด็จครับ นี่ครับนี่ เป็นบรรยากาศข้างทางชมวิวเย็นๆครับผมอากาศเย็น ตีหนึ่งนะครับช่วงนี้ นี่เราจะขั้นแล้วครับ คนขับต้นยานนะครับผม อืม นี่รถคันหนึ่งครับโอ้มีมูแล้วครับนี่รถคันหนึ่งแล้วครับโอ้ผมมีกันครับผม เออเดินเดินเดินนะครับทุกคน อย่าไปครับสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์ ชมบรรยากาศโอ้ไฟแดงนะครับนี่ตั้งคอยย้อยอืมขับเบาๆนะครับบ่ไว้ใจนะครับอืม แยกบ้านนอกครับผม พอมาแล้วก็เหลือนะครับ ขับขี่อย่างปลอดภัยระมัดระวังนะครับผม ทางตรงครับตรงอย่างเดียวครับ บรรยากาศข้างทางกับนี่แหละครับมันมืดด้วย โอ้ กลางคืนก็ดีอย่างครับผม เงียบ เปิดโล่งดีครับ อันตรายบางอย่างครับ ต้องมองซ้ายมองขวาครับขับรถ คนทุกวันนี้ก็ไว้ใจแล้วครับ บิดอย่างเดียวครับผมมาไกลบ่ได้แล้ว โอ้ทางตรงยาว บ่ห่วงหรอกครับผม ครับ ขึ้นภูแล้วครับทาง โอ้ นี่ครับ จากไฟแดงจังหน่อยครับผม ถึงภูพานแล้วครับผม ตีสามครับ ภูพานครับผม นี่หลักกิโลครับผม ถึงหลักกิโลแล้วครับผม หลักกิโลหลักกิโล สกลนครครับ นี่ครับ สวยงามครับพี่น้อง สกลนครลงมาแล้วครับผม ตีสองครับผม ออกจากบางแคบ่ายสามครับผม สกลนครเจ็ดร้อยโลครับ พอซ่าครับผม โอ้ยไม่มีรถสักคันเลยครับ บรรยากาศ โค้งปิ้งงูครับผม นี่ครับ พักรถครับผม ที่สกลนครครับผม สกลนครระเบ้อโอ้ยคักคักคัก ไปลุยต่อครับผม โอ้ยทั้งเสียวทั้งย่านครับผม ครั้งแรกในชีวิตเลยครับผมขับรถกลางคืน โค้งปิ้งงูครับผมนั่น ต้องขับระมัดระวังนะครับดูนี่ ครับผมหลักกิโลอย่างนี้ครับกลางภูพานครับผม โอ้ยย่านนะครับผมมึงเลย ซึ่งขับทั้งย่านทั้งเสียวครับผม มันมีรถเลยครับ นานๆรถที่เห็นคันหนึ่งครับผม นี่เวลาตีสองครับผม ครั้งแรกในชีวิตเลยครับผม พระเจ้าภาษาคันนี้ พันกิโลครับผมออกมา ได้พันกิโลออกมาเลยครับ โอ้ยเสียวครับผมทั้งเสียวทั้งย่านครับ ภาษาไฟภาษามันก็โอเคอยู่เลยครับผมแจ้งอยู่ครับนั่น มันก็แจ้งอยู่ครับผมเปิดไฟสูงเลยครับ เข้าท่าครับผมเข้าท่าอยู่แจ้งอยู่ครับแจ้งอยู่ ผมนึกว่าจะไม่แจ้งในครั้งแรกนะครับผมเปิดขี่รถกลางคืน โค้ง นับจนหลงครับผมโค้งปิ้งงูครับ ครับค่อยๆครับผมครับเบาๆครับประมาณ ยี่สิบสามสิบแล้วครับผมย่านครับ หนาวเย็นแล้วเลยครับผมนี่ มีคันเดียวครับผมเรียนอยู่นี่ ต้อง ขับระมัดระวังนะครับผมก็ไม่ได้ขับรถเก่งหรอกครับผมโค้งผมไม่ค่อยถนัด ที่ว่า หาประสบการณ์ครับผม ขับยาวๆมานี่ หักอยู่สามเทียครับผม ครั้งหนึ่งโคราช ครับผม สองกับเมียงพ้น สามสารคาม สี่หมู่นี่นะครับผมสี่ภูพานนี่นะ หักสี่เสียครับผม ไฟก็โอเคอยู่ครับผมเนาะโอเคดี ก็สว่างดีครับ มันไม่ได้ติดสปอตไลท์ก็โอเคอยู่นะครับนี่ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับเด้อ ถ่ายยาวๆบ่ได้ครับผม ถ้าได้ทำนี่ครับมือถือคนถ่ายปวด ปวดมือครับผมอืม แล้วมือถือถ่ายเอาครับผมบ่ได้มี กล้องดีเลยครับผมใส่โทรศัพท์ถ่ายครับ เทิงเสียวเทิงลุ้นครับผมเทิงย่านครับอืม โค้งหลายครับผมโค้งจนหลง ภูกาฬสินธุ์บ่ได้ถ่ายเลยครับผมก่อนขึ้นภูบ่ได้ถ่ายครับได้ถ่ายหลัง กักพักภูพานแหละครับผมอันตรายครับแฟนบอกว่าอันตรายครับ ห้ามถ่ายครับผมเลยขอถ่ายหน่อยเดียวครับผม สิเบิ่งยามเว้นต่อนะครับเด้อเดี๋ยวผมอยู่ถ่ายให้เบิ่งยามเว้นครับผม อันนี้คือกลางคืนครับ เปิดไฟสูงเงาเลยครับผมผมย่านครับ กลางป่ากลางเขาของ ของมองมาเห็นก็เป็นตาย่านอยู่ด้วยครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมคลิปหน้า เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูกลางวันนะครับผมเป็นเป็นยังไงบรรยากาศ คลิปนี้ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ถึงลงภูพานเสร็จพอดีครับผม มีไฟข้างทางแล้วครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครต์ให้ บ้างนะครับผม ขอให้ทุกคนขับขี่ปลอดภัยดูแลสุขภาพทุกคนนะครับ อย่าไปอย่าไปสกลนคร กรุงเทพสกลนคร ยาวแล้วครับผม กับโค้งจนหลงนะครับผม นานๆพอรถคันหนึ่งครับ ก็คือทางโล่งนะครับผม ทางลงภูพานนะครับ เห็นไฟข้างทางแม่นเลยครับผม หายใจ รุ่นระทึกตลอดนะครับผม พระตำหนัก ภูพานครับผม บ๊ายบายนะครับผมคลิปนี้